สวัสดีครับท่านทั้งหลาย ผมมีแนวความคิดที่จะช่วยแก้ปัญหาการลดมลพิษ ในอากาศ การลดโลกร้อน การปล่อยก๊าซเรือนกระจก ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ หรือช่วยกันหาทางแก้ที่ดีกว่านี้ พร้อมช่วยกันรณรงค์ ให้ความร่วมมือร่วมใจกัน ทำในสิ่งที่ดีที่เหมาะสม เพื่อให้ตัวเราคนที่เรารัก สิ่งแวดล้อม ปลอดมลพิษ ร่วมกันนะครับ โปรดช่วยชี้แนะ ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ วิธีการ ลดมลพิษ การใช้น้ำ ไอน้ำ สารสร้างสมดุล ควบคุมปล่องไอเสีย ท่านเจ้าของบริษัทต่างๆ เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ นักวิศวกรในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ผู้ที่ทำงานหรืออาศัยอยู่ในบริษัท โรงกลั่นน้ำมันต่างๆ โรงงานไฟฟ้าถ่านหินต่างๆ คุณท่านทั้งหลาย เคยคิดหรือไม่ว่าอากาศที่อยู่รอบตัวเราตัวท่าน มีพิษมากน้อยแค่ไหน แล้วที่ดีที่สุดท่านเหล่านั้นท่านทั้งหลาย ที่ทำงานในบริษัทหรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ เคยไปตรวจร่างกายของท่านหรือไม่ว่า เลือดของท่านของเรา หรือไม่ว่า มีสารพิษต่างๆ อยู่ในร่างกายของตัวเรา อยู่ในเลือดของตัวเราในตัวท่าน มากน้อยแค่ไหน มีสารพิษอะไรบ้าง ในแต่ละสารพิษนั้น มีผลต่อร่างกายในสุดที่ดีหรือร้ายอะไรบ้าง ร่างกายของเราของท่านทั้งหลาย และสิ่งที่สำคัญสารพิษต่างๆเหล่านั้น มันกำลังทำลายคนที่เรารักมากที่สุดทุกๆวัน และทุกๆนาที แล้วทำให้คนมีอายุสั้น ลงไปเรื่อยๆ เราท่านเจ้าของบริษัทต่างๆ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ นักวิศวกร ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ โรงกลั่นน้ำมัน ท่านที่ทำงานอาศัยอยู่บริษัท เราคุณและ ท่านทั้งหลาย ถ้าไม่ทำ ใคร ได้รับผลกระทบก่อนกัน ใครมีสิทธิ์เป็นโรคต่างๆก่อนคนอื่น แล้วใครจะอายุสั้นก่อนคนอื่นเล่า ถึงเวลาแล้ว หรือยังที่เราท่านทั้งหลาย จะร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อ บริษัทโรงงานอุตสาหกรรม ของเรา ให้ปลอดมลพิษเพื่อให้ร่างกาย ของเรา สุขภาพดีแข็งแรงมีอากาศที่บริสุทธิ์ในการหายใจ และคนที่เรารักมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขภาพจิตที่ดีเพื่อโลกและลูกหลานของเราตลอดไป ง่ายๆกับการรักโลก รักสิ่งแวดล้อม เรามีเทคโนโลยี พร้อมทุกอย่างแล้วในโลกนี้ เพียงแต่เรา ไม่แสวงหาหรือนำมาซึ่ง การกระทำเพื่อให้ปลอดมลพิษ หลักง่ายๆสามประการ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ไม่ใช้ไม่ทำให้เกิดมลพิษ สอง หากใช้ถ้าทำให้เกิดมลพิษ เลี่ยงไม่ได้ต้องใช้น้ำหรือสารสร้างสมดุลอื่นๆก่อยปล่อยออกมา สาม ถ้า ทุกคนช่วยกันดูดอากาศพิษวันละนิด มาผสมน้ำหรือไอน้ำหรือสารสร้างสมดุลแล้วทำให้ตกตะกอน แล้วค่อยทิ้งไป อากาศก็จะดีขึ้น เราจะทำอย่างไรให้คนที่เรารักและตัวเราดำรงอยู่เจริญเจริญเติบโตต่อไป อย่างไม่มีมลพิษและสภาวะอากาศร้อนโลกร้อน การลด มลพิษทางอากาศ การเพิ่มโอโซนให้โลก ที่ยั่งยืนและมั่นคงตลอดไปง่ายๆ กับการลดภาวะโลกร้อนเพื่อเพื่อแก้ปัญหาใหญ่ๆสามประการดังนี้ หนึ่ง ลดภาวะโลกร้อน ลดมลพิษในอากาศ อุณหภูมิโลกให้ลดลง สอง เพิ่มความเย็นให้โลก สาม เพิ่มโอโซนให้โลก สี่ ต้นไม้ จะจะฟอกอากาศ ให้โลกสะอาด ไม่มีสิ่งใดที่จะฟอกอากาศ ให้บริสุทธิ์ได้ดีกว่าต้นไม้ สอง หากใช้ถ้าทำให้เกิดมลพิษเลี่ยงไม่ได้ต้องใช้น้ำหรือสารสมดุลควบคุมปล่อง ไอเสีย สองจุดหนึ่ง การใช้น้ำไอน้ำหรือสารสร้างสมดุลควบคุมปล่องไอเสียและ ไอพิษทุกชนิด สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เครื่องยนต์ทุกชนิด ที่ก่อให้เกิดมลพิษต้องใช้น้ำไอน้ำหรือสารสร้างสมดุล ควบคุมปล่องไอเสีย เช่นรถยนต์เครื่องยนต์เครื่องกลเครื่องบิน หรือเครื่องยนต์ทุกชนิดที่ก่อมลพิษ สองจุดหนึ่งจุดสอง โรงงานทุกโรง โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆต้องใช้น้ำไอน้ำหรือสารสร้างสมดุลควบคุมปล่องไอเสีย สองจุดหนึ่งจุดสาม จะทำอย่างไรก่อน ที่มลพิษต้องใช้น้ำ โทษทีนะจะทำอะไรต่างๆที่ก่อมลพิษต้องใช้น้ำไอน้ำ หรือสารสร้างสมดุลควบคุมปล่องไอเสีย ดูภาพตัวอย่างนะครับ วิธีใช้น้ำไอน้ำหรือสารสร้างสมดุล หรือใช้กากน้ำตาลควบคุมก๊าซพิษ ก๊าซเรือนกระจก อธิบายตามภาพนะครับ เครื่องยนต์หรือเครื่องจักรกลเนี่ยตัวอย่างข้างแรกเนี่ย ถ้ามันก่อมลพิษ ก็ใช้พัดลมดูดเข้ามาที่เครื่องผสม ดูด ที่เครื่องผสมไอน้ำหรือสารสมดุล เมื่อมันผสมน้ำหรือ ผสมสารสร้างสมดุลแล้วเมื่อมันตกตะกอน แล้วก็พัดลมดูดน้ำผสมกับก๊าซพิษนำไป ทำให้ตกตะกอนแล้วก็ปล่อยทิ้ง แล้วก็มีพัดลมดูดไปให้ดังเนี่ยดังภาพตัวอย่างนี้ ปล่องไอเสียโรงงานต่างๆทั่วโลกนะถ้าทำอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมัน โรงงานไฟฟ้าถ่านหินก็จะปลอดมลพิษดังภาพที่ท่านเห็นนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดโปรดช่วยชี้แนะด้วยนะครับ เพราะวิธีของผมนี้เป็นพิธีคร่าวๆ เพื่อเป็นตัวอย่างในการไปใช้ไปทำ หากท่านมีพิธีอื่นที่ดีกว่านี้ ก็ได้นะครับ ถ้าวิธีการนั้นสามารถลดมลพิษในอากาศ ลดก๊าซเรือนกระจกได้ดีกว่าที่กับผมคิดขอความร่วมมือ ประสานใจกันช่วยกันทำคนละนิดนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆ ดูภาพตัวอย่างอีกซ้ำนะครับ เครื่องยนต์ต่างๆเครื่องกลต่างๆเมื่อมันมีสารพิษเข้ามา ปล่อยควันออกมาแล้วก็เอาพัดลมดูดไอน้ำหรือสารสร้างสมดุลผสมกัน ผสมกัน ทำให้มันตกตกตะกอน เมื่อ ก๊าซเรือนกระจกหรือไอน้ำเมื่อผสมกับน้ำหรือสารพิษนั้น เมื่อผสมกับสาร สร้างสมดุลหรือไอน้ำมันก็ทำให้ตกตะกอนเราก็เอาพัดลมดูด ไปทำให้ตกตะกอนแล้วนำไปใช้ได้กลับมาใช้ใหม่ได้ แล้วพัดลมดูดออกไป อากาศก็จะบริสุทธิ์เพียงหลักการง่ายๆแค่นี้เอง ขอบคุณมากนะครับที่การรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากกดต่อส่งต่อ เพื่อให้โลกของเราปลอดมลพิษและสารพิษต่างๆ ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ